ครับเรียนท่านรองสุวิชัยเสาหงส์นะครับคณะครูอาจารย์ แล้วก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ขอเดี๋ยวขอสไลด์นิดนึงครับสไลด์ข้อคิดนะครับ ก็ขอต้อนรับนักศึกษานะครับ เข้าสู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรี ด้วยความยินดียิ่งนะครับ วันนี้เรามีความยินดีมากนะครับ ที่จะได้พบปะกับกับพวกเรานะครับ เพื่อฟังข้อมูลต่างๆของวิทยาลัย วันนี้ครูก็มีข้อคิดนะครับ ในการเรียนยังไงให้จบ โดยการเรียนดีมีความสุขนะครับ ครูชื่อจักรวัติ สอนแสงนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับ ก็ดูแลในเรื่องงานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน งานวัดผลประเมินผล งานวิทยาบริการและห้องสมุด แล้วก็งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี แล้วก็งานอีกอันหนึ่งก็คือ งานสื่อการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ปริญญาตรีแผนกต่างๆ ก็ขอให้เรามาเรียนนะครับ มาเรียนเนี่ยเริ่มเริ่มเรียนอ่ะเข้าแถวเจ็ดโมงสี่สิบนะครับ แล้วก็เริ่มเรียนอ่ะแปดโมงนะครับ แปดโมงเข้าห้องตรงเวลาเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอขอสไลด์นะครับ สไลด์ก็ขอให้เรานะครับ มีความเชื่อมั่นว่าของเราเนี่ยวิทยาลัยของเราเนี่ยดีมีคุณภาพ เรียนแล้วสามารถจบจบได้แน่นอนนะครับ ก็จะมีข้อคิดครูก็มีข้อคิดนะครับ เรียนอย่างไรให้จบ เรียนดีมีความสุขนะครับ โดยข้อหนึ่งนะครับ ข้อคิดข้อแรก ก็คือ รักในสามสิ่งให้มั่น รักสามสิ่งให้มั่นคือ มันเป็นคาถาโชคดีนะ ใครทำได้เนี่ยพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็คือรักตัวเอง รักพ่อแม่ แล้วก็รักวิทยาลัย รักตัวเองก็คือต้องตรงเวลารู้หน้าที่ทำหน้าที่ตัวเองที่ดีสุดนะครับ เราเป็นนักเรียนต้องมาเรียนให้ตรงเวลารู้หน้าที่ รักพ่อแม่ อย่าทำให้พ่อแม่เสียใจนะครับ มันคำกล่าวที่ว่าพ่อแม่นะไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเป็นเยี่ยงหล่อเลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายแม่กับพ่อก็พอใจ พ่อแม่เนี่ยไม่ได้หวังให้เราเป็นนายกนะ หวังให้เราเรียนจบแล้วสามารถเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ต้องลำบากเหมือนท่านนะครับ ท่านทำงานส่งเราเรียนเนี่ย เหงื่อเหงื่อไหลไหลย้อย โอ้โห แทบกว่าจะได้เงินมานะครับ ต่อไปรักวิทยาลัยนะครับ รักษาชื่อเสียงวิทยาลัย เวลาเราไปฝึกงานหรือไปทำชื่อเสียงหรือเป็นตัวแทนของวิทยาลัย ไปแข่งขันทักษะโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นขอให้เราทำเต็มที่นะครับ เพื่อรักษาชื่อเสียงของวิทยาลัย เพราะว่าวิทยาลัยเนี่ยเปรียบเสมือนบ้าน ครูอาจารย์เปรียบเสมือนพ่อแม่ เรานักเรียนนักศึกษาเนี่ยเปรียบเสมือนพี่น้องกัน เราต้องรู้รักสามัคคีนะครับ อันนี้คือรักในสามสิ่งให้มั่น ก็คือรักตัวเอง รักพ่อแม่ รักวิทยาลัย ต่อไปนะครับ ข้อที่สองก็คือมีมีหลักมนุษยสัมพันธ์นะครับ ยวท ยิ้มไหว้ทักทาย ยิ้มไหว้ทักทาย ไหว้ครูบาอาจารย์ก็ไหว้พระ นิ้วของนิ้วโป้งอยู่ระหว่างปลายคิ้ว ปลายจมูกไหว้พ่อแม่หรือครูอาจารย์นะครับ แล้วก็ไหว้คนเสมอกัน ยิ้มไหว้ทักทาย เพราะคนเราเนี่ยไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ เพราะเราเป็นสัตว์สังคม เราต้องมีสังคมนะครับ เมื่อเราทักทายเราต้องยิ้ม ยิ้มสู้ทุกปัญหา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องยิ้มสู้ปัญหา เพราะว่าการยิ้มเนี่ยทำให้อายุยืนนะ เดี๋ยวเรามายิ้มกันนะครับ เขาบอกว่ายิ้มเถอะนะหัวใจอย่าได้บึ้ง ยิ้มให้ซึ้งตึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มไปเถอะยิ้มสู้หมู่ภัยพาน ยิ้มชื่นบานยิ้มนิดชวนติดใจ ยิ้มปลอบใจตัวเองให้เก่งกล้า ทุกโศกมายิ้มนิดคิดแก้ไข พี่กับน้องเจอกันมันยิ้มไว้ คนทั่วไปยิ้มให้กันนั่นแหละดี อันนี้เป็นเป็นหลักมนุษยสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เรียนมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเป็นครูที่ปรึกษารู้เป็นที่ปรึกษาที่ดี มีความอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน คนมักรักเกลียดนัก คนมักชัง แล้วก็อยู่ให้เขารัก จากให้เขาอะไร อยู่ให้เขาไว้ใจ ไปให้เขาคิดถึง อันนี้เราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ แล้วก็สังเกตไหมเสือ เสือมันดูยิ่งใหญ่ไหม บางคนเห็นเสือหมอบ เห็นเสือหมอบ อย่าคิดว่าเสือกลัว เห็นคนถ่อมตัว อย่าคิดว่าไอ้หมอนี่ไม่มีน้ำยา อันนี้เป็นเป็นหลักของการมนุษยสัมพันธ์นะครับ ต่อไปความกตัญญู ความกตัญญูนี้เป็นเครื่องหมายของคนดี คนที่มีกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย อนาคตดีแน่นอน เพราะเป็นเครื่องหมายของคนดี รู้จักรู้จักขอบคุณ เมื่อเรามีทุกอย่างแล้ว เมื่อเราประสบความสำเร็จ อย่าลืมสี่อย่างนะครับ ก็คือหนึ่ง อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี สังเกตนะครับ เราเนี่ย จบปชปสที่นี่เก่งนั้นเลยครูมาพัฒนาแล้วมาเป็นครูที่นี่เป็นศิษย์เก่าที่นี่เพื่อมาพัฒนาบ้านเกิดเราก็เหมือนกันเพราะเราคืออนาคตของของชาติ เมื่อเรามีกินแล้วเราก็อย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่เมื่อรอบรู้อย่าลืมครูที่เคยสอนเจอรักแท้อย่าลืมตักแม่ที่เคยหนุนนอนหายทุกข์ร้อนอย่าลืมธรรมที่นำทาง อันนี้คือความกตัญญู เป็นข้อหนึ่งนะครับ ต่อไป เราข้อที่สี่นะ เราคือคนสำคัญ ครูนี่ภูมิใจกับพวกเรามากเรามาต่อบชปสเนี่ยพวกเราเป็นกำลังสำคัญของชาติ เป็นความหวังของพ่อแม่ เราแบกความหวังของพ่อแม่ไว้เนี่ย รู้สึกภูมิใจมากเวลาผู้ปกครองมาแสดงความยินดีที่เราจบน้ำตาแทบไหล เห็นหน้าตาเราดีเป็นเด็กดีนี่ภูมิใจมากวิทยาลัยของเราก็ภูมิใจ พวกเราคือคนสำคัญ พ่อแม่หวังพึ่งพาเจ้าอีกครูเล่า หวังเจ้าสร้างชื่อประเทศชาติหวังกำลังฝีมือเจ้าคือความหวังทั้งมวลเราคือความหวังของประเทศชาติ เราคือความหวังนะครับเพราะฉะนั้น เราต้อง อยู่อย่างมีความหวัง โดยการเรียนเรียนยังไงให้จบก็คือสุจิปุรินะ เราต้องมี สุจิปุริ ก็คือสุคือการฟังนะสุตะคือการฟังทบทวนนะสุตะคือการฟัง จิจินตะ คิดหรือจินตนาการนะครับ สุจิปุปุปุจฉาถาม ลิเขียนนะครับเขียนบันทึกสุจิปุริเนี่ยนำไปใช้ได้ เพราะเราคือคนเก่งเราคือคนสำคัญเราคือคนเก่งเราสามารถ พัฒนาตัวเองได้ เราคือคนสำคัญ สามารถพัฒนาได้ แล้วก็อยู่อย่างมีความหวัง บางคนก็อยู่เพื่อรัก รักใครสักคนหนึ่ง บางคนก็อยู่เพื่อรอ รอใครสักคนหนึ่งเข้ามา บางคนก็อยู่เพื่อลา ลา ลาใครสักคนหนึ่งแต่จะมีสักกี่คนไหมที่อยู่เพื่อเรา เขาบอกว่ากี่ล้านรักทั่วล่าจะมาแม้นกี่รักอื่นหมื่นแสนในแดนสวงลือเท่าแม่รักลูกพันถูกสวงยิ่งใหญ่หลวงเลิศล้ำคำบรรยาย พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่สูงกว่าลือหาทานใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มีอันนี้คือเป็น เราคือคนสำคัญนะ อยู่อย่างมีความหวังนะครับ ต่อไป พัฒนาบุคลิกภาพ แต่งกายดีแต่งกายดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะเราต้องแต่งกายให้ให้ให้ถูกระเบียบของวิทยาลัย เริ่มต้นจาก แต่งกายดี วาทีเชื่อมั่น สร้างสรรค์ทักษะรู้จังหวะโต้ตอบ รอบคอบ มีเหตุผล เป็นคนน่าคบหา พัฒนาน้ำใจพร้อมให้ความร่วมมือ ฝึกปรือผลงานประสานประโยชน์ เว้นตำหนิ และรู้จักขอโทษ เพื่อประโยชน์ของสังคมและประเทศชาติ ถ้าเราแต่งกายดีเนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่ง ไปสมัครงาน หรือไปฝึกงาน โอ้โห ดูดี มีสง่า สังเกต แผนกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือแฟชั่นหรือไม้นี่ดูดี smart ดูดี เพราะภายนอกเนี่ย มันจะบ่งบอกถึงความงาม ภายในบ่งบอกถึงความดี หน้าที่บ่งบอกถึงความสามารถนะครับ ดังคำกล่าวที่ว่าบุคลิกภาพของมนุษย์สุดประเสริฐ เป็นบ่อเกิดแห่งศรัทธามหาศาล ใครผ่านพบอยากอยู่ชิดสนิทนาน อีกบันดาลให้พบสุขและสำเร็จ อันนี้เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพที่เราต้องทุกคนต้องพัฒนาได้ นะครับ ต่อไปก็คือ เมื่อเราพัฒนาตัวเองแล้ว เราก็อย่าท้อท้อถอยนะครับ อย่าท้อแท้ อย่าโทษพ่อแม่เกิดมายากจน พ่อแม่รักเรา อย่าโทษพ่อแม่ อย่าโทษพี่น้อง ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ ครูไม่ได้สมบูรณ์แบบ คนเรามีทั้งข้อดีข้อเสีย เราต้องมองโลกในแง่ดี ไม่ว่าใครจะเกิดเกิดมาผู้กงพิการ มันต้องมีข้อดี มันต้องมีข้อธรรมชาติให้มาเพื่อชดเชยในสิ่งที่ ที่ขาดหายไป ดังคำกล่าวที่ว่า อย่าท้อแท้ท้อถอยอย่าน้อยหน้า อย่าเสียใจกับโชคชะตาอย่าเสียขวัญ ธรรมชาติย่อมกำหนดชดเชยกัน ขอเรานั้นจงหมั่นทำความดี จะตกต่ำดับค่าอย่าท้อแท้ จะอ่อนแอเหนื่อยล้า อย่าสิ้นหวัง แม้วันนี้แดนถอยด้วยพลังชีวิตยังคงอยู่สู้ต่อไป แม้วันนี้ บางครั้ง อันนี้คือเป็นหลักการคิดที่ mindset นะ mindset คือแผนที่ความคิดเรานำไปใช้ตลอดชีวิต mindset คือ growth mindset คิดในแง่บวกอะคิดในแง่บวก ผนวกความแจ่มใสจริงใจต่อกันพร้อมสร้างสัมพันธ์ฝ่าฟันความเครียด growth mindset ก็คือคิดในแง่บวกในแง่ดี ถ้า fixed mindset ก็คือคิดในแง่ลบ คนคิดในแง่ลบ ถ้าเราคิดว่าทำทำได้เราก็ทำได้ เราคิดว่ามีความสุข เราก็จะมีความสุข นะครับ แต่ว่าถ้าวันไหนไม่มีใครนะ รู้สึกว่าไม่เหลือใครให้ มันส่องกระจกแล้วยิ้มเข้าไว้ มันส่องกระจกแล้วยิ้มเข้าไว้ สุดท้ายถ้าไม่เหลือใครอย่างน้อยก็ยังเหลือตัวเราเองนะครับ มีคำหนึ่ง อกหักรักคุด ท้อแท้ผิดหวัง ขอฝากสี่คำ อย่าทำนมหก วันนี้เรียนวิชานี้ติดศูนย์อย่าทำนมหกแฟนไปมีกิ๊ก อย่าทำนมหก ผิดหวังท้อแท้ เศร้าก็อย่าทำนมหกนะครับอย่าคำแรกเป็นปริศนาธรรมนะอย่าคำแรกคือ อย่าท้อเมื่อพลาดพลั้ง ทำความหวังขึ้นมาใหม่นมนมนานสักปานใดหกล้มไปเพียงชั่วคราวอย่าทำนมหกนะครับอย่าท้อเมื่อพลาดพลั้งทำความหวังขึ้นมาใหม่นมนานสักปานใดหกล้มไปเพียงชั่วคราวนะครับอย่าทำนมหก นี่คือ อยู่ในช่วง อย่าท้อแท้นะครับต่อไป ข้อที่เจ็ดแล้ว ข้อที่เจ็ด มันมีคำว่าขยันอดทนซื่อสัตย์นะ ถ้าเราขยันเน้นขยันแล้วกัน ถ้าขยันเนี่ยมันจะคุมได้เลยคุม คุมขยันนะครับ ขยัน พระพยอมบอกว่าพระพยอมนะบอกว่าขยันให้เหงื่อออกทางขุมขนดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนจนน้ำล้นออกทางตา ขยัน อดทนซื่อสัตย์ถ้าเป็นคำขวัญข้าราชการไทยนะ ขยันอดทนซื่อสัตย์ครองตนอย่างประหยัดคือคุณสมบัติของข้าราชการไทยเรานักศึกษาไทยก็นำไปใช้ได้ ประหยัดอดออม พอมีพอกินโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือมีเหตุผลพอประมาณมีภูมิคุ้มกัน เขาบอกว่ารู้อะไรไม่สู้รู้จักพอรู้จักพอก่อสุขทุกสถาน ภูมิคุ้มดีมีเหตุผลพอประมาณประกอบการตามรอยพ่อแบบพอเพียง ภูมิคุ้มกันเนี่ย เราสามารถที่จะ สร้างได้แล้วครูเป็นห่วงเรื่องหนึ่งคือขับขับขี่มอเตอร์ไซค์สอดแทรกนิดนึง ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เราต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับเป็นห่วงเพราะว่าเรื่องนี้เกิดกับครูโดยตรงเลย คือพ่อแม่เนี่ยร้องไห้แทบน้ำตาเป็นสายเลือดนะครับเนื่องจากว่า ลูกเนี่ยจากไปทันหันหัวน็อกพื้นนะครับหัวน็อกพื้นหัวฟาดพื้นแล้วก็โอ้โหร้องไห้ แทบน้ำตาเป็นสายเลือดเลยลูกไม่กลับมาเพราะว่าถ้าเราใส่หมวกกันน็อกนะครับมัน safe safety เราเป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ฝากไว้นะเมาไม่ขับ หลับไม่ไปไม่แน่ใจไม่แซงอย่าเล่นไฟแดงแล้วก็อย่าแซงไฟเขียวอย่าเลี้ยวส่งเดชอุบัติเหตุไม่มี ขับดีนั่งสบาย ขับร้ายตายแน่ขับแย่รถพังขับระวังปลอดภัยขับไวลงคูขับไม่ดูลงคลองขับไม่มองชนเกาะ ขับไม่เหมาะหัวขาด ขับประมาทเป็นผีขับไม่ดีชนระเบิดขับประเสริฐอยู่เย็น แต่ขับไม่เป็นอย่าขับนั่งเฉยๆนะครับ อันนี้ฝากไว้เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเพราะว่าครูเนี่ยรัก รักพวกเรานะครับรักด้วยความ อยากให้รู้ว่ารักนะ คุณครูที่ปรึกษาเนี่ย โดยเฉพาะครูที่ปรึกษามีปัญหาอะไรเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองเลย รักเรามากให้ดูแลเราให้คำที่ปรึกษาทุกอย่าง ดูแลยิ่งกว่าลูกอ่ะบางครั้งอ่ะ เราจะทำให้ครูที่ปรึกษาต้อง เจ็บช้ำน้ำใจหรือมีงานเพราะว่าครูเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องมากมายอย่าให้ต้องไปเรียกไปอะไร ทำอย่าให้ให้พ่อแม่สบายใจน่ะมีความสุข แล้วสักวันหนึ่งเธอจะรู้ว่าครูที่ปรึกษาเนี่ยรักเธอแค่ไหนครูก็ครูบาอาจารย์เนี่ย รักเธอครูเชื่อว่า เธอคงจะต้องได้ดี สักวันหนึ่งอ่ะเธอจะรู้ว่าครูรัก สักวันหนึ่งคงประจักษ์เป็นสักขีสักวันหนึ่งเธอคงได้ดี สักวันหนึ่งถ้าเธอเชื่อครูนะครับเธอคงได้ดี ก็ขอฝากไว้ ในเรื่องความพอเพียงแล้วก็ อนาคต แล้วก็ความขยันนะครับ แล้วก็มีเงินนะครับมีเงินมีงานถึงมีความรักนะ มีเงินมีงานแล้วก็มีความรักจะตามมา ถ้าความรักที่ไม่มีเงินอ่ะมันอยู่ไปไม่รอดนะครับจะมากัดก้อนเกลือแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไปไม่รอดนะครับไปได้แค่นิดเดียว แล้วก็เน้นเน้นย้ำเรื่องความขยันนะครับ ขยันเนี่ยอย่างเดียว ขยันเนี่ย มันคืออนาคตที่สดใส ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คืออนาคตสดใสหรือไฟดับขึ้นอยู่กับตอนต้นทนขยันถ้าเรียนดีเหมือนมีทุนหนุนอนันต์เรียนทุกขั้นคล่องแคล่วทุกแนวทาง ถ้าเกียจค้านงานหย่อนแต่ตอนต้นจะส่งผลภายหน้าทุกท่าขวางเรียนอะไรไม่รู้รุดสุดละทางจะเคว้งคว้างมืดมนพันทวีนะครับวันนี้ครูก็มีข้อคิดในการเรียนยังให้จบนะครับมีทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับทบทวนนิดนึงก็คือรักมั่นในสามสิ่งให้มั่นคือรักตัวเอง รัก พ่อแม่แล้วก็รัก รักวิทยาลัยนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ก็คือยอทยิ้มไหว้ทักทายนะครับ ยิ้มไหว้ทักทายยิ้มสู้ทุกปัญหามีความกตัญญูกตเวทีความกตัญญูเนี่ยเป็นสมบัติของคนดีนะครับ เราคือคนสำคัญโดยใช้หลักสุจิปุรินะครับในการเรียน แล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพรวมทั้งพัฒนาตัวเองด้วยเราแล้วก็อย่าท้อถอย ในการใช้ชีวิตมีกำลังใจในการต่อสู้แล้วก็มีความอดทน อดทนขยันซื่อสัตย์ อนาคตดีแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ นะครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่เราเคารพนับถือ รวมทั้งองค์พระราชกรรมนะครับดลบันดาลให้เรา มีความสุขในการเรียนแล้วก็เรียนจบนะครับเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน แล้วก็เรียนอย่างมีความสุข ท้ายสุดนี้ก็ขอ ทิ้งท้ายด้วยคำกล่าวที่ว่า การเรียนแม้เหนื่อยยาก สู้ลำบากอย่าท้อถอย สุดทางที่รอคอย คืออนาคต อันงดงาม สวัสดีครับ
ปรบมือค่ะ
ขอบพระคุณครับสำหรับท่านรองจักรวัตินะฮะ ท่านรอง รับ สอนเขียนกรไหมฮะ นักเรียนได้รับคำกร
มีนักเรียนสนใจมากๆเลยนะคะท่านรอง
ยังไงคำกรซาบซึ้งไหมครับ เอาเริ่มตาปิบๆอันอาจารย์หนึ่งนั้นสวยรวยมากนัก
<laughs> ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แค่นี้ครับ
โอเค เดี๋ยวไปต่อเพิ่มนะคะ
โอเคฮะในส่วนของผู้บริหารนะฮะ
ค่ะ
เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองสุรชัยเสาหงส์นะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับ ผ่านไปและท่านรองจักรวัติ สอนแสง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะฮะ หลังจากนี้ไปนะฮะ เด็กๆต้องอดทนกันนิดนึงนะครับ ความอดทนเป็นบ่อกเกิดของคนดีถ้าไม่มีความอดทนต้องอดทน
ถูกต้องค่ะ อดทนค่ะอดทนเท่าไหร่
โอเคไหม คำกรดีไหม โอเคนะฮะ อ่ะ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาฟังอาจารย์นะฮะที่
ค่ะ
สั้นๆง่ายๆกระชับจับใจความ
ค่ะ
เราเริ่มเป็นคำกรปะ
เริ่มเป็นเหมือนรองจังหวัดแล้วนะคะตอนนี้
อ่ะเอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังนะครับ อาจารย์ในฝ่ายต่างๆที่จะแจ้งนักเรียนของเราว่าจะต้องทำปฏิบัติตนอย่างไรในการเป็นนักเรียนชั้นปวชหนึ่งที่นี่นะครับ เรียนเชิญนะครับท่านแรกนะครับผม
ท่านอาจารย์ภวัตอมรเวชกิจนะคะ หัวหน้างานหลักสูตรนะคะหน้าหนุ่มตี หน้าตาดี
ขยี้ใจ
ขยี้ใจของเรานะ ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ภวัตด้วยค่ะ
อ่ะหลักสูตรจะเรียนยังไง มาฟังอาจารย์ภวัตนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นหลักสูตรใหม่แล้วนะอาจารย์หนึ่งไม่เหมือนเก่าแล้วนะ ให้ให้พวกเราเต้นให้ไหมครับ
อ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคน อยู่วิไลนี้เนาะ เจอกันทำอะไรนะ ยวทย่อมาจากอะไร ไหนลองยิ้มดิยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
เออ
อย่าหลับกันแล้ว ยิ้มหน่อยข้างหน้า ฮัลโหล ฮัลโหลลูก ยิ้มดิยิ้ม ยิ้ม อ่ะ ยิ้มเสร็จทำอะไรต่อลูก วาย แล้วเราทักทายด้วยคำว่า สวัสดีเนาะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าเพื่อน